พวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆท่านนะคะ ที่มางาน We Talk to You ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็น line up กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รวมถึง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่อยู่ under I am นะคะ บริษัท Independent Artist Management นะคะ ก็มากมาย
เยอะมากเลยค่ะ
ทั้งกิจกรรมหลากหลายนะคะ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ที่กำลังจะมีออกมา รวมถึง Original Content ที่จะเข้าฉายภาพผีบอกในเร็วๆนี้นะคะ ตัวแทนภาพผีบอกนะคะสองท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอฝากภาพผีบอกเลยนะคะ ที่ก็จะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เอ็ม วี เพลง
ใช่ค่ะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะนั่นก็คือเพลง
หมกกบ
หมกกบนั่นเองค่ะ ก็จะมิวสิกวิดีโอจะวันที่ สี่ เดือนนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกๆคนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เป็นงานกาล่าของภาพยนตร์เรื่องภาพผีบอกค่ะ นอกจากนั้นอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คืออะไรคะอันนี้
Cheese Sister
Cheese
อื
ค่ะ
Sister
ม เป็นไงคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเอ่อเป็นโปรเจกต์นะคะที่จะเป็นเอ่อหลาย ๆ คู่มารวม ๆ กันนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ก็เพิ่งถ่ายจบกันไปนะคะ ก็รอติดตามความสนุกความครบรสได้เลยค่ะ
ในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้เนอะ
ถูกต้องค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะกับ สอง Original Content ของ I am โฟร์ตี้เอท แล้วก็เป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ โอเค น้องฮูปค่ะ ได้ร่วมเล่นซีรีส์
ซีรีส์ค่ะเรื่อง
ไหน
Thank you Teacher ค่ะ ได้เล่นกับพี่เฌอปรางนะคะ หนูก็รับบทเป็นนิชานะคะ เป็นครูของครูโกะเป็นนักเรียนของครูโกะค่ะ ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ยังไงก็รอติดตามได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
อ่า
เนื้อเรื่องเมามันมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงก็
เป็นไง เป็นเจนสามได้ได้ทำงานอย่างอื่นบ้างแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็เคยได้ถ่ายหนังสั้น The Rabbit แล้วอะค่ะ แต่ว่าทำงานร่วมกับเพื่อนๆ แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปทำงานสู้รบข้างนอกเองค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ ก็พอเจนที่สามรุ่นที่สามน้องภูมินะคะ เริ่มทำงานข้างนอกแล้วอยู่กันมาเกือบสองปีแล้ว วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ประกาศนะคะ ต้อนรับสมัครออดิชั่น generation ที่ สี่ ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ รวมถึง generation ที่ สอง ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วย ยังไงก็เกิดว่าใครสนใจนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ Facebook ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ น้องๆรุ่นสี่เจอกันนะคะ มีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
พูดถึงวันครบรอบหน่อยค่ะที่เพิ่งเป่าเค้กไปเมื่อ
วันนี้ครบรอบ ห้า ปี เป็นไงคะน้องเนย
คือรู้สึกว่าพวกเราแบบว่าเติบโตกันมากๆจริงตั้งแต่ตอนนั้นยังเป็นครอบครัวเล็กๆตอนนี้ก็คือแบบเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีแบบ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วยถือว่าเป็น สี่สิบแปด กรุ๊ปที่แบบใหญ่ขึ้นแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะด้วยความที่มันผ่านอะไรมาเยอะอะปัจจุบันมันเลยแบบมีความหมายมากๆเลยเป็น ความทรงจำที่ดีมาก แล้วก็หวังว่าในอนาคตครอบครัว สี่สิบแปด ก็จะยังแบบอยู่อย่างแข็งแรงต่อไปค่ะ
ค่ะก็
โมบายมีไหมคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากแบบเร็วมากเนาะก็จนถึงรุ่นที่สี่แล้วก็ยังแบบว่าจำความตอนที่เราแบบรุ่นหนึ่งยังได้อยู่เลยอะไรเงี้ยเพิ่งเดบิวต์แบบใส่กระโปรงสีน้ำเงินได้อยู่เลยก็ดีใจที่แบบว่า บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เติบโตมาได้ขนาดนี้ค่ะก็อยากจะให้แฟนๆฝากติดตามฝากผลงานของพวกเราทั้ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ทั้งหมดแล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ไปด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อีเวนต์ใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็น Request Hour ในปีนี้เนอะแล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ต
ค่ะ
แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่กำลังจะมาลองติดตามรายละเอียดได้นะคะ ในเพจของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือลองย้อนดูรับชมไลฟ์ย้อนหลังของงานวันนี้ได้นะคะ We Talk to You ค่ะ ใน YouTube Channel
ค่ะ
อืมค่ะ